สบายดีทุกคนมื้อนี้มาอยู่กับซ้องติน่าสาวลาบนานาะมื้อนี้ติน่าสิมาเฮ็ดแกงนอตแต่ว่าเฮากรลักแกงไปแลไปไ้วแหละแต่วมาอ้ต้องถ่ายให้ทุกคนเบิงนะ่งเนาะวันนี้จะเป็นคลิปแบบสุดมันฮอตเนาะไผ่เลยกระโดมเดียวมันจะเฮ็ดแกงนอตป็นแดงที่นี่เสียงดังปวดปว่าสิถ่ายก็เลยว่าบ่ถ่ายพระเจ้าเป่งของเผียวแกงนอนาะนอตมันก็จะมีส่วนผสมในการแกงนอตมันจะมีเห็ดหูห้หนูแล้วก็ผักบวบแล้วก็ มหนียอยน่เนียแซงแต่ก็้อบกมีมะเขือด้วยเนาะใส่สุตรๆไปเลยละก็มีน้ำใบย่านางเนาะจะบอกคือเขาต้มอยู่บ้านเนาะเพราะว่ายู่บ้านมันน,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 นัจะมีใบายานางเนาะจะมีใบบวบเดยวเนาะไม่ใช่มันเสียแต่เขาบได้ใท่ขมเบือ เราก็เล่เจ้่มนะแต่เาใส่กระดลษของเแบบธรรมชาติไเขวาไปใส่กระเด้งมันจะเป็นใบตะไคร่ไม่ห่วงแตว่าตอวก้งเนาะเขาจึงจะได้ใส่เพราะชิพไทยก็ไปตลาดเนาะแต่ว่าฝุนตุกเฮงแข้มฝุ่ไปเหยียบยบริษทไทยตอนนี้กำลังฟุดนะ นอกขอกากระดิงต้มแล้มันเป็นนอถุงต้มจนจืดแลยนะฮะการมาเก็งตอนนี้ฮากาดได้ขึ้นมาเบียงจังนเนาะอยู่เบียงจันจักประมาณสองสามมือหรือว่าสี่ห้าม,มือหน่อยเกือบสิกับบาลท่านโกมีอย่างเปลี่ยนเนาะกบางเผลี่นมาสิกับาบาล จะมาวอมก่อนจะลองชิมหน่อยแล้วจะซิมโน้ตเพราะว่านโนนี้เขาตัวมันสุกแล้วมีเจ้ท่าเครื่องมันสุกเครื่องผสม เขาเหนียวเนาะเขาได้นึ่งไปแล้วแต่ว่าเขาบได้ท่ายันนี้กระปินต้นแรงเนาะกัจจาวหาการเลือกเบียกกินในไทยไม่เสียงรบกวนปะขอโทษทุกคนเด้อเพราะว่ากรัจ้าเห็นเบียกแต่กัจจังท์ให้ในบังคืออาเสียงมันดังรบกวนพวนเหรอเนี่ยโซละเราเสีบบอสมาเบื้องล่างไปดูเราเบบอ ห้องกับซีลหววกในหนึงเนาะเพราะว่านของหักกับขึ้นมาเนียน,น,นยูแต่กะมันก็ยังหกตู้เรียกเสียปะเดี๋ยวเขามาท่าเบ,บิ้งตน้นเขาใส่ทักคันเงีแล้วก็ตัวมันทุกตัวชิมแล้วก็ตัวกลิ่นนะว่าสิเตะบอลสิบกรสตาร์ไปเอาทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้ z o ไปแล้วเนอเขาก็มาเบิ่งหมอออีกเทั้หนึ่งเนาะอันนี้เฮาจะมาคนเบิ่งกนจะมาซิมจะมาเบิ่งเนาะว่ามันซุกระบบต้องขอโทษที่ว่าได้พากเสียงเนาะเพราะว่ามันมีเสียงรบกวนมันมีเสียงเสียงตู้เสียงเพลงข้างห้องเนาะแล้วก็มีเสียงเข้ากําลังฮ็ดอันอยังบุฮ็ดห้องแถวเป็งห้องแถวนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นอันผักขยงเนาะทุกคนตอนนี้เขาก็จะมาเก็บเอาอันหยอดมาอึใสไซ่กนเนาะ หรือว่าอยไรก็อันคนไทยก็เอิญยังเกาะฟักทองประมาณนี้ <laughs> เขาจะมาเลือกเบิ้งเนาะแล้วก็เลือกใส่เก็บใส่เก็บใส่ยังบูเบิดเนาะสกเบืง้งแล้วก็ผักขนันยงเขาก็จะเด็ดผักขนันยงใส่เนาะ <c oughs> ตอนนี้ก็เจ็บคอแหงพากไปนำไอไปนำเนาะ พักเขยงงโซมเบิงยานแบบมันบสะอาดนะนะเก็บใส่ใส่สมนีพอแต่กะม,มันหอมเลยยังให้มันหอมกว่านี้อีกก็เลยเก็บใส่อีกอยังเหลือบอกักลายว่ากจ็จะไฮหลายเนาะใส่บดซะสิ <c oughs> <c oughs> เอามาใส่อีก คุณบนี้นะอืมเปิดตาเซบขนาดเปิดตาเซบป้อน้ำลายไหลเนาะทุกคนเปิดตาเซบแหงซิมก่อนอืมสมัก <c oughs> สมักสมักน้ำแกงเสียพ,พูด แต่ว่ารสชาตมันได้เร็วเนาะเพราะว่าใส่ปลาเด็กใส่ยังเดะรสชาตมันได้สุดยอดล่ะเขาไม่ได้ใส่อันข้าวเบื่อเนาะเพราะว่าลืมมาข้าวเบื่อเดะเขามาแล้วแล้วเขาหนึ่งเขาเบืดอนะนะลืมก็เลยแก่งธรรมศาสตร์แบบสีแกงกินเองชิมฮอนตัวนี้ฮอนเองสุด บนัวมันนัวดีนะาะรสสาติมันเซบรสสัติมันได้ยูมันนัวดีมาพากเสียงอยู่พี่ก็ยินเสียงเขาเจ้าก็สร้างอีกห <c oughs> นีมาพากอยู่บักไก่อยู่ส่วนบ้านพี่นอ้องทุกคนอืมคนเบืงเองอีกอืมมึอึปิตาเสบขนาดมึกอึบกไว้โกนแบบนี้ ถ้ามันซุกเนาะแล้วเขาก็จะมาเบิ้งเนาะถามาเบื้องตอนมันซุกเอ้าทุกคนตอนนี้กะซุกแล้วเนาะเขาก็จะมาลักกินจะมากินแต่เขาก็ลักกินไปแล้วเนาะอันนี้เขาก็เออเป็นตาเ่บแห้งทุกคนสีอยู่กล้องมันมันอาจจะบอนเจียมกว่ายวนตัวจริงเนาะเพราะว่าอยู่ตัวจริงมันแบบสีมันงามแล้วก็เ่บนะทุกคนอืม กินกับข้าวเหนียวฮอนๆเนาะว่าซีฮิตต่ำเนี่ยแต่ว่าบริฮิตซ้ำก็เลยมากินสำหรับ so, คลิปนี้ก็บริมีอยังไรเนาะกินเก้งนัว <laughs> ฮิตเก้งนาะก,กินแรงนี่แหละทุกคนแต่ว่าเออได้มาทานให้ทุกคนเบิ่งนะเพราะว่าบรได้บรได้มีคลิปลงแล้วไต้สิบเปอรอันให้บูฮู้ชิไายคลิปอย่างาว่ามาเวียงกะหากกามาเนาะหากกามาด้มือหนึ่งสองมือมือนี้เนาะทุกคนกินแกงเนาะ ยากแก่งโนแหงอันนี้จะเป็นโนถุงเนาะโนที่ว่าอันแม่มูเฮาฝากฝากมาให้มูเฮาแต่ว่ามูเฮาก็กินกินน้ำเฮาได้เนาะแล้วก็จงเฮาถุงหนึง่งอันนี้เฮาก็ได้เฮ็ดแก่งกินจู่ทั้งนอกเขาก็กินเบียแหงเนาะก็เลยได้ภาคเสียงเอาทุกคนโคตรยกงไยเลยกินกินอ่างตะก้องเฮาไดหนึ่งเนาะ สำหรับคอมเมนต์ผู้ใดที่ว่าเออคอมเมนต์บอสุภาพบอยอย่างฮานากะขออนุญาตลบเด้อเพราะว่าบางคอมเมนต์เขากบบคอมเมนต์บอสุภาพนะนะแต่ว่าสำหรับคอมเมนต์ใดที่ว่าเออเมนมาตีน่าอ่านเบิดทุกคอมเมนต์เด้ออ่านเบิดทุกคอมเมนต์แต่ว่าอาจจะบริโตแต่ก็อย่าไปน้อยใจเนาะที่บริโตเพราะว่าเอากะบม่ได้มีเวลาไปตอบคอมเมนต์นนะทุกคน ทุกคนก็น่าจะเข้าใจเนาะบางแบบอันมันกลายเป็นช่วงอ่าวัยรุ่นท่านนะทุกคนแต่ก็บโได้ไปเลาะไปลินอีย่างายดอกก็อยู่ห้องนี่แหละแต่ก็บมูมาลินนำอีย่างนี้นะก็เลยบบได้ถ่ายคลิปบางมือกับโบได้ถ่ายแต่ว่าเขามาอยู่เวียงประมาณห้ามือว่าชิอยู่ประมาณห้ามือแล้วก็ว่าชิเมือเมือบ้านคันเพนบบเปลี่ยนเนาะกับบางเพนว่าชิเมือบ้านบางเทถอกับขันว่าได้เฮ็ดเวียอยู่เวียงนี่กับโบได้เมือเนาะมีแต่ฟังเงินเมือเอา เดก๋ะเที่ยวไปไปมามาฮะแหละทุกคนถามว่าไอเอเมือ่อเราวะแล้วกัคลิปเนาะคลิปเมื่อวานนี่จะเป็นคลิปเก่าเนาะคลิปที่ว่าไปถ่ายกับไอเอเนาะแต่ว่าบ่ได้ลงเบลิสนะนะก็เลยก็เลยเอามาลงไม่สินะว่าบ่มีคลิปลงเลยถามว่าไอเอเมือ่อเราวะเราเมื่อแล้วเนาะหากระเมื่อน,นี่แหละเราก็ได้ว่ามาอยู่ลาวดุนดิมาอยู่วันเพท่านี่น่ดนาดุนเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียก เล้วล้กันเราก็มือเวียกเนาะมือเวียกอยู่ไทยแต่ว่าได้ยินแล้วว่าสิไปอย่างเกาะชิไปพามาเอาพามากินโตวันนี้นะมารวมเรื่องกินกันวันนี้ตัวนี้หัวกระยุง่งไปตัดผมมาใหม่เนาะฝันบอดีก็เลยตัดผมผมก็จะสั้นเอาตัวนี้ก็กินโตเนาะ กกินแล้ว็เอาข้าวเหนียวใส่ข้าวเหนียวใส่แล้วก็จับกินเลยเพราะว่ากินหน่อยมันบริใจเนาะเาต้องกินคำใหญ่ๆเตร่าหนึ่งเพราะว่ามันฮอร์เศร์กินอ่างเนาะกินอ่างพอดีอ่างเันคนกําลังกินข้าวเนาะคนกําลังยากข้าวตอนนี้เนาะยกให้เบิง้งโซ่ให้เบิง้งกินสิบิดแล้วจึงยกสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อบ๊ายบายสบายดี